ต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย
อยู่ไหน กูไม่รู้กูแดกอยู่เออ
ดกมึงแค่ขยับมึงก็ตายมึงขยับเป็นตายอ่ะขยับทีนึงเป็นตาย
End of part
ได้
ไอ้หยกมาแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
กูมาแล้วแต่กูไม่ได้เล่นไงเอ้ย
ใครเล่นอ่ะ
กูยืนนิ่งๆกูแดกอยู่
ยืนนิ่งทำไม
นี่อะไรวะ
ลงไป
กูแดกอยู่ไง
บอกให้ลงไปเออ
ก่อน
ว้าย โดดไม่ถึง เกลียดไอตัวละครไอตัวนี้มา หนวดเฟิร์มไปนะแต่งชุดเจ้าหญิง ตัวละครเขาน่าเกลียดเลย
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งจับกู เนี่ย
มันยกหลบไง
อืม
โยน
เลือกอันหนึ่ง
เฮ้ย
Hey, wake up.
โอ้ยโปรเทสไปแก
ต้องชอบกินมากเลย
อืม
ไอ้ไอ้ยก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 กูโดนคืน
ไข่กุ้งนะ นะ
โดนคืน
มึงอยู่ไหน
Hey, wake up.
สู้ๆนะ
อะไรวะ เอาอะไรเหรอ
เนี่ยมัน
ตัวขาวเนี่ย
ใช่ จะมีหน้ายิ้ม เธอเนี้ยใครยังไม่รู้อีดึงมันอยู่
มันยังไม่หยุดดึงกูอยู่ดูดิ
Hey, wake up. Hey, wake up.
อืม
ยังไม่หยุดดึงกูอยู่มึงดูดิ
ไม่ด้วยอยากเล่นด้วยก่อน
เอ้า เฮ้ยยากจังวะ
ไปหัวห้อง
มึง
โอเคกูได้ไม่กดโดนลานตรวจนี่อ่ะ
Microphone activated.
Sound resumed.
อะไรพี่กาย ว่าไง
ตรงนี้อะไรน่ะ
หึ กูขอโทษนะกูทำหก
พี่กาย แล้วใครดึงกูเนี่ย
ไม่เข้ากู
User disconnected from your channel.
เขียว ดูตัวนั้นนี่ ไปด้วย
แปลก อยากหาไม่ได้กูชอบกินมากเลยซูชิกับทาโกะ
อืม
ไปซะไป มันเหวี่ยงเบาจังวะหยกดูดิ
อืม
มันเหวี่ยงเบาอ่ะดูดิ นี่โดดถึงไหมเนี่ย
มาเหรอ
เออถึงเว้ย
ไม่รู้ ไม่รู้
มันเหวี่ยงได้มันเหวี่ยงได้
อืม กูนั่งดูที่อะไรเนี่ย
อืมไหนน้ำดิ
ยังมาดึงกูทำไมออกไป โถ่ยกับเบื่อ จะรอดอยู่แล้วกูจะ ผ่านอยู่แล้วอ่ะ
User joined your channel.
จะผ่านอยู่แล้วอ่ะ
ค้างว่ะ
อะไรพี่กาย
เน็ตค้างเน็ตค้างโหหลุดเลย ไปหลุดต่อไม่เดี๋ยวมา
โอ้ย
อะไร กูหลุดเน็ตคอมกูมันไม่ดี
เอ้าแล้วมาติดตรงนี้
แดกนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะไม่กินอ่ะ
ไม่กินหรอก มา
ให้มันกินไง
แบ่งคนละชิ้น
หืม
แบ่งคนละชิ้น
แล้วแม่มึงไม่กินเหรอ
กูลืม ตอนนี้ไว้ตู้ข้าว
เก็บไว้อย่างเงี้ยนะ
เออครับเก็บ
ตัวละครมันน่าเกลียดจังวะไอ้หนวดเนี่ย
ครับ ครับเอาแต่ตู้กับข้าว
เออน่าเกลียดต่อไปมาครึ่งชั่วโมง
ใช่ป่ะ
อะไรพี่กาย
ชั่วโมงละ
เก็บ เนี่ยทิ้งจะเก็บแค่นั้นอ่ะรู้ใช่ไหมอ่างอ่างแค่อ่ะ
อะไร
อืม
ยังเรียนไม่จบอีกเหรอพี่กาย
เดี๋ยวกูมา
น้ำเปล่าตู้เย็นมันต้องขวดนึง เอานะ น้ำเปล่ามาใช่ไหมถ้าน้ำตู้เย็นอ่ะมันไม่มีถ้ามันเหลือน้อยน้ำเปล่าเนี่ยเป็นแค่
โอ้ย
นะ ไปทำงานรับใช้ชาติเลย
หยกแล้วเตะมันออกได้ไหมเนี่ย โอ้โหมาเพิ่มอีก2ตัว ชีพแล้ว
ถ้าจะเล่นต้องสร้างห้องใหม่ก็กดล็อกห้องไว้เพื่อแค่3คนพอ
ถ้าจะเล่น
เออ ตั้งไหวไหม
ไม่น่า โยกมึงหลงทางปะเนี่ย
โยก
ถูกแล้วกูแกล้งเล่น
ถูกแล้ว เล่น
เก่งนิดเดียวจะผ่านแล้ว
เอ้าโดดไม่ถึง
แช่ไปสองขวดพอ
ไอ้ควายเอ้ย โอ้ยมันจะมายุ่งอะไรนักหนานะปอย เตะเตะเตะกูเตะกูเตะ คิดว่าเตะคนออกห้องไม่ได้เหรอ
มันเตะไม่ได้แต่เราสามารถสร้างห้องใหม่เข้าสร้างห้องใหม่ก็ล็อกห้องไว้ได้
ไม่แต่ไอ้คิดเนี่ยมันแบบ เกาะอยู่นั่นอะ
ไปเป่าวุ้นจิน
ทุเรศเนี่ยตัวละครโคตรทุเรศเลย ตัวละครก็ทุเรศยังเล่นเกมทุเรศอยู่ดูดิ ขยันยุ่งกับกูจังวะ แค่ปล่อยมึงมันลำบากหรือไงปล่อย เออทำดีมากคิวสุดยอดสุดยอด ต้องเหวี่ยงไงให้มันมาพร้อมรอบกันวะเนี่ย
มันเหวี่ยงได้ถ้าเกิดสมมติมันหมุนไปทางขวาแล้วกดตัวดีไปมันจะเหวี่ยงแรงขึ้นอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เป่าวุ้นจินแม่งก่อคดีไม่หยุดเลยเอาน้าวานดู
กวนตีน
พี่โอเดี๋ยวไว้ผ่านด้านหน้ามึงเห็นปะไอ้เหี้ยจบเกมอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
อืม มาห้อยอะไรกันสองคนอ่ะ
มึงไปถามมันเถอะไอ้หน้าหนวดนั่นน่ะ ไม่เกาะกูอยู่นั่นน่ะมึงไปถามอยากรอ
เอางี้ไหมวะจุบใครแพ้กินวาซาบิ
นะ
เร็ว
อะไรอ่ะ
แพ้กินวาซาบิ
กูเอา
ขอฉุบ ขอฉุบไงใครแพ้กินนี่ เดี๋ยว
จริงไหมเนี่ย
เอาดิยาน
เยอะไหมอ่ะ
ฮะ
เยอะ
หมดถุง
โอ้โห
เดี๋ยว เอาดิ ยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
มันไม่รีบๆไปสักทีว่าเอาไปหุ้นจิ้นเนี่ย
ว้า
อะไรนะ พร้อมอะไรอ่ะ อะไรปะแมนยูหายอ่ะ
ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
<laughs> กูไม่กินได้ไหม
กูเก่งกูไม่ได้มึง
หืม
กูแกล้งกูไม่ให้มึงกินหรอก
ดีๆมึงก็เล่นเป็นเวน
เสียงมันไม่สะท้อนหรอ
สะท้อนดิ
ปิดไมค์ดิพี่นะ
ปิดไฟมิ้วไฟเลย
ไม่อ่ะ ไม่เป็นไรปิดให้
ดูอีกแล้ว เวเด้ย
เออ เพื่อนมันทำอะไรคิววะ
ไม่รู้ มันจะดึงคิวลงไปข้างล่างอะดูดิ
ไอ้เหี้ยกูเห็นละ
จะทำยังไง มันไปสูงจังวะ เฮ้ยมันช่วยกูนะ
ฮะ
มันช่วยกูนะ
หมายถึงใคร
ไอ้ปะคุณจิ้นเนี่ย
ทำไม
เมื่อกี้กูจะตกมันดึงหัวกูขึ้นมา
เหี้ยที่ กูมาละ เยสเล่นเป็นว่ะ เฮ้ย
ไม่ได้ทำน้ำรั่วเองนะ
สัตว์
เฮ้ย
เออเอ้ยอีห่า อย่านะ อย่ามาตก กูสู้ชีวิตอ่ะเอามึงดิ เอาเลยกูสู้ชีวิต
โดนลุมอย่าโดนลุม
<laughs> มา ไปด้วยกันเลย
เฮ้ย ทำไมมันเหวี่ยงสูงจังวะ
มันจิกหัวกูมันจิกหัวกู
เอามันจับตูดกูมันจับตูดกู เอามันโยมันอุ้มให้มันอุ้มให้สุดยอดสุดยอด
ฮะ <laughs>
โอ้ยหยกโคตรแรงเหวี่ยงโคตรแรงเหวี่ยงโคตรแรง
ไปด้วย
จะมาเกาะทำไม
เอา
หยกกูเป็นไอ้นี่
เลย
กูเป็นกัปตันอเมริกา
ทำไม
กูดูดิ
อืม
ที่ดึงเครื่องบินกระตึกอะเห็นปะ
เออ
กูเป็นกัปตันอเมริกา
ไอ้เหี้ย
You were moved.
ไข่มุกไปไหนอีกวะ ไม่เวลากูอัดคลิปไม่ต้องมีใครมายุ่งอะไรนักหนาวเนี่ย ยกกูพร้อมบินมากตอนนี้
เออกูเห็นละ
เฮ้ยจับตูดมัน
You were moved.
เฮ้ย ยก กูทำได้
เย้
ฮึบ เฮ้ย
<chuckles>
โอ้กูจะผ่านอยู่แล้ว เอาโยกกว่านี้
<chuckles> กูไม่ได้ไปสักทีอ่ะ อ่า
อย่าปล่อยมึงปล่อยทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้ มือมันปล่อยเองอะ
เฮ้ย
อย่า อย่าอย่า
จะดึงไข่กูทำไม
<chuckles> ไปไปกับกู <chuckles> มึง <chuckles>
เฮ้ย คลิปนี้มันจะกี่นาทีวะเนี่ย เอ้ามึงกลับมาทำไม
เอ้ย
เอาไอ้เปาคุณจิ้มกลับมาทำไมเนี่ย มันผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เปาคุณจิ้นอ่ะ
ใช่
มันกลับมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันไม่ไปเปล่าว้าไป
กูเกาะมันได้กูเกาะมันได้ <laughs> มันพยายามยืดแขนแล้วจับอีกอันหนึ่งไว้
<chuckles> ไปด้วย <laughs>
สงสารโคมไฟอะ
โอ้โหมันปล่อยเลย
ไอ้โยกขากูด้วน
เย้ย
ไอ้โยกขาด้วน
ถูก
เอากูขาด้วนไอ้โยก
เฮ้ย ฮะ
ขากูด้วนดูดิ
กูเคยเป็น
You were banned from the server.
เอาแล้วใครแบนกูไปไหนเนี่ย เอ้า แล้วใครแบนกูแบนกูทำไมอ่ะ
เป็นอะไร
ใครแบนกูของเทียนเนี่ย ปล่อยแม่งอยากแบนก็แบนไปตามใจมึง
เฮ้ยเมื่อกี้เขาพิมพ์555เหรอ
ฮะ
มึงพิมพ์หรือเขาพิมพ์
ใครเนี่ย มันพิมพ์ อ๋อ อ๋อมันช่วยมันช่วย
มันไทยรอ รอรอ
ยอดยอด สุดยอดมากสุดยอดมาก
อืมอ่านไทยเฉยคืออะไรวะ
ไม่รู้มันเมากาวมั้งเมาตด
อืม
โยกูผ่านแล้วเว้ยกูผ่านแล้วเว้ยกูชนะแล้วเว้ย
<laughs> มึงดูดิ <chuckles> มันชูมือกับกูทำไมอ่ะ
มันจะช่วยเปล่าเมื่อกี้มันก็ช่วยอุ้มกูไปจับด้วย
คือ <chuckles>
ไปเลย เย่
<laughs>
เย่ เย่ I am leader เย่ เย่ เย่ไอพวกโง่เย่ ยกดูไว้กูชนะเย่ เย่เย่
เขาสู้ชีวิตมากเลยแบงค์
ดูตูดดูตูดกูไว้ดูตูดกูไว้นี่นี่นี่
<chuckles>
กูดูตูดกูไว้นี่ นี่ดูตูดดูตูด ชนะแล้วเว้ย
เฮ้
หยิบเลขหนึ่งมาเล่นด้วยมันดิ
โอ้กูเห็นแหละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ย คิวมันไม่อยู่อะ
ถ้ากูชนะแล้วไงต่อถึงแล้วทำไงอ่ะ
ก็เสร็จแล้วไง
แค่นี้นะ
ใช่
แล้วถ้ากูตกไปเกิดตรงนู้นเหรอ
น่าจะลองตกไปดิ ลองตกก็น่าจะจบกันหมดนะ
โอเค
แล้วถ้าแล้วถ้าไม่จบอ่ะ
หวัดดีน้องกูมาแล้ว
<laughs>
อย่าไม่เอา
ไป <laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แบงค์ไม่ช่วยกูด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่ช่วยไม่เอา
<chuckles> กูมา
คิวช่วยพี่ด้วย
อยู่ไม่อยู่
มือหมับพื้นไว้อีกมือหนึ่งหมับพื้นไว้หมับพื้นจับพื้น
เฮ้ยกูรอ
จับพื้น
ไป เฮ้ย <chuckles> ไปเร็วเขารอเราอยู่
ไปดูจับกูไป เขาช่วยน่ะคนเขาคนดีไม่เหมือนมือกระยก
<chuckles> เขาก็คนไทย
ไม่ใช่ไงมึงก็คนไทยไปมึงเล่นอย่างงี้ไง
<chuckles>
เอาเฮ้ย มึงก็ลงมาขี่กูทำไมเนี่ย
<chuckles>
ไปให้หมดเลยไป
<chuckles> ทำไมกูกอดกับเขาอะ
ไม่รู้ไม่เกี่ยวไปละบาย
โอ๊ ย
เฮ้ย
<chuckles> เฮ้ย
คลิปนี้กี่นาทีเนี่ย ดูยังไงวะเนี่ยดูไม่ได้อีก
<chuckles>
ไม่ผ่านอีกเหรอ
19 นาที
ผ่านตั้งนานแล้ว
กูผ่านแล้วกูกลับมาใหม่
ก็รอบเปิดด่านอะไอ้แบงค์ผ่านแล้ว
นี่
หืม
เปลี่ยน
ได้
ตกว่าที่มึงลากหัวคนมั่วไปเรื่อย ไม่อยากโดนตูดออกไป
อะไรวะ
ไปเลยคิว
เอาด่านอื่นป่ะ กูจะได้เปลี่ยนให้ เด้อ
ดึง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 
เออ โคตรสู้ชีวิตเลย จับดิมึงมึงจับเอ้าไม่พากูไปด้วยวะ
ไป เฮ้ยนั่นกัปตันอเมริกาเหมือนกูเลยดีกว่า
<chuckles>
ปล่อยสักมือหนึ่งสิเพื่อน
พากูไปด้วย <giggles>
ไม่ปล่อยมือขวามึงอะเปาฮุจิ้น สงสารโซ่จังเลยวะ
เออ เฮ้ย
ฮึบ เมื่อไหร่มันจะ ล่อมาพอดีกันสักทีวะเฮ้ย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 
อ้าวไอ้แบงค์
อ่ะ อะไรทำไมกูไม่หลุดอ่ะ
<chuckles>
บ๊ายบาย
สวยเลยอ่ะ
ฝ่ายคนเดียวอีกแล้วอ่ะนี่อ่ะมันเก่งเกิน โคตรแรงอะอยู่ดูดิ
อืม โอ้โห
ถึงนู่นเลยเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ถึงแล้ว
กูทำเขาตก
ตืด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 จบรายการแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย